สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกวันนี้เราจะมาพูดถึงตัว Looper and Drummer Machine นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นตัวเล็กมาก ใช้งานสะดวก อันนี้คือช่องที่เราเสียบสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ต่อเข้าเข้ากับคอมพิวเตอร์ อันนี้คือสายกีตาร์ Input ก็มีช่องเสียบหูฟัง มีช่วงช่อง เอ ซี เก้าโวลต์นะครับ อันนี้ใช้งานสะดวกตัวเล็กกระทัดรัด แต่อาจจะยุ่งยากหน่อยวิธีการใช้ อันนี้นะครับสายที่ต่อกับ ยู เอส บี Type Type C ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ มันจะเป็น interface ในตัวครับ อันนี้เราลองมาต่ออะแดปเตอร์เก้าโวลต์ไปทำงานแล้ว สังเกตเห็นสวิตช์สีเขียว อันนี้ถ้าเกิดเรากดสองปุ่มพร้อมกันนี่ ไฟที่ที่มีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งเป็น stereo ของ loop นะครับ ก็จะถูกปิด อันนี้คือเราจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นกลอง ถ้ากดด้านซ้ายที่เป็น looper ตอนนี้จะเป็นการสตาร์ทกลอง กดข้างขวานี่ก็คือเร่งหรือลด speed ของจังหวะกลองนะครับ อันนี้คือเราใช้โหมดที่เป็น drummer อย่างเดียว ไฟตรงนั้นจะหายไป ไฟสี่ช่อง ถ้าเรากดค้างไว้ทั้งสองปุ่มก็จะกลับมา อันนี้จังหวะกลองที่เจ็ดนะครับ มีทั้งหมด สามสิบ จังหวะ กดด้านขวาเป็นจังหวะกลอง อันนี้ไฟกระพริบสีเขียว จะเป็นพร้อมใช้งาน looper แล้ว หลังจากเราต่อกีตาร์แล้วนี้กดสีแดง ก็จะเป็นการบันทึก looper กดอีกครั้งหนึ่งเป็นสีเขียว ก็จะการเป็นการเล่น ที่เราบันทึกไว้ กดอีกครั้งหนึ่งก็ looper อีก track หนึ่งซ้อนกัน สีเขียวเหมือนเดิม อันนี้สังเกตจังหวะกลองที่แปด อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้แอปของตัวมันเอง ซึ่งเราสามารถแก้ไขจังหวะกลองได้ แล้วก็โหลดข้อมูล save อะไรได้สารพัดอย่าง ต้องลองศึกษาดู ก่อนแรกเราต้องเปิดที่บลูทูธ แล้วก็เอาลงแอป ซึ่งมากับเป็นบาร์โค้ดให้เราโหลดมาครับตัวกับสินค้านะครับ อันนี้มันก็จะแก้โหมดที่จะก็คือมีการ edit กลอง อันนี้คือลักษณะกลองนะครับ สังเกตดูมุมขวามือจะเป็น Level Drum หนึ่ง ซึ่งเราให้เลือกได้ สามสิบ จังหวะนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกจังหวะไหน อันนี้คือเรากดการทำงานของกลอง อันนั้นก็เป็นลักษณะของอาจภาพนี้อาจจะสั่นหน่อยนะครับ ก็จะมีลักษณะของ snare drum bell ทีนี้เราก็สามารถเพิ่มได้ เราจะเพิ่ม list ในจังหวะที่หนึ่ง หนึ่ง จังหวะที่สามที่สี่หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เรา เราสามารถเพิ่มได้ แก้ไขจังหวะกลองได้ แล้วก็กดเซฟบันทึก ในขณะที่มันเชื่อมต่อกับตัว loop อยู่นะครับ มันก็จะบันทึกขึ้นไปใน loop เป็นการเซฟจากแอปนี้ บันทึกเสียงกลองที่เราแก้ไขแล้ว บันทึกในลงไปภายในเครื่องนะครับ ลองใช้ดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม